ในซีรีส์ที่แบบว่ามีอารมณ์แบบงอนง้อกันแบบอยู่ตลอดเวลาในชีวิตจริงทั้งคู่งอนกันบ่อยไหมเรางอนกันบ่อยไหมครับ
ไม่เคยเลย
ชีวิตจริงเหรอ
ไม่เคยเลยทำไมเราเสียงสูงเลยครับ
ไม่เคย ไม่
<laughs> เราดูแบบมีอาการนะครับเหมือนเสียงสูงนิด
ไม่เคยไม่
ไม่
ๆอ๋อไม่เคย
เคย
เคยเลย
อ่ะเมื่อกี้ไม่เคยแล้วมองหน้าแบบเหมือนแบบใช้สายตาบอกเขาว่าไม่มีหรือเปล่า
ไม่มีไม่มีไม่มีค่ะ
อ๋อไม่มี แล้วแต่สุด
แต่ในชีวิตจริงนี่ไม่เคยนะคะ
ไม่เคยเลยใช่ไหม
เคยไหม
แต่ล่าสุดก็เห็นมีโอ๊ยทำไมเคยไหมแล้วเราต้องดุพี่ด้วยทำไมเราต้องดุเขาด้วยปกติเขาดุเราบ่อยไหม
ก็ประมาณนี้
แล้วเรากลัวเขาไหมครับเวลาเขาดุ
ไม่กลัวน้องเขาน่ารัก
พอเอาลงมันจะมีโมเมนต์อยู่แล้ว
น้องเขาแบบนุ่มนิ่ม
อ่าเป็นออมก้อน
เป็นงอมออมออมก้อน
เวลาดุแล้วจะกลายเป็นออมก้อนทันทีใช่ไหม
ไหม
ไม่เหรอ
ไหม
แล้วเราเคยดุเขาไหมครับ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคย
เคย
จริงอ้าว
เรื่องอะไร
เราจะได้รู้วันนี้แล้วเรื่องอะไรครับ
เรื่องแต่งตัวโป๊
อ๋อ
ไม่ได้ดูหรอกเขาแบบเป็นห่วง
ไม่ถือว่าดุไม่ถือว่าดุเป็นห่วง
เขาเป็นห่วงมากกว่า
เป็นห่วงก็คือแบบว่าคอยดูแลกันเป็นห่วงกันเนาะ
เออ
ใช่
ก็
ใช่เป็น
ค่ะ
คือแบบว่า
ห่วง
บางอันนี้อาจจะแบบว่าดูแบบมาโป๊ไปนิดนึงเราก็แบบว่าคอยๆ
กว่า
เติมพี่เต็มเมมเต็มก็วันนี้
แบบบอกน้องเป็นการบอกกล่าวเนาะ
ใช
ใช่แล้วก็ช่วยดูแลเอาผ้ามาคลุมบ้างแหละ
่
อ่า
อะไรบ้างแหละอย่างเงี้ย
ใช่